แกนพัดลมมีระยะฟรีที่มากเกินไปทำให้เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับจะมีเสียงดังรบกวนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ทำให้รู้สึกรำคาญเวลาเปิดใช้งานนะครับ จะมี สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมนะครับงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาซ่อมนะครับพัดลมนะครับซึ่งมีอาการนะครับ แกนพัดลมนะครับตรงนี้ นะครับจะมีระยะฟรีที่เยอะนะครับทำให้เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับจะ เกิดการเสียดสีระหว่างใบพัดพัดลมนะครับตัวข้างหลังนะครับจะมาเสียดสีกับตัว ล็อกตะแกรงนะครับเป็นพลาสติกนะครับ เสียงดัง รบกวนนะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาแก้ไขปัญหาเสียงดังนะครับ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เพื่อนๆมาดูกันเลยครับ ก่อนซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับเราจะต้องถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องถอด ที่ใบพัดก่อนครับ หมุนขวาครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วถอดตะแกรงออกครับ ถอดฝาครอบออกครับ ขันน็อตตัวกระโหลกหน้ามีทั้งหมด3ตัวครับ เมื่อเราถอดใบพัดแล้วก็ตะแกรงนะครับแล้วก็ฝาครอบด้านหลังออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆต่อไปก็เป็นการ จะต้องถอดสลักนะครับตรงแกนนะครับตรงแกนพัดลมเนี่ยครับ วิธีการก็คือให้เราใช้ไม้นะครับ รองนะครับตรงนี้ ใช้ตะปูนะครับใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับเพื่อน ลงน้ำหนักเบาๆก็พอนะครับ ออกแล้วครับเพื่อนๆ เก็บไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆอะไรเพราะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับอาจสูญหายได้ง่ายครับ ต่อไปก็ถอด นี่ครับ ที่ยึดสายไฟตรงนี้ครับเพื่อนๆที่ยึดสายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ ถอดออก เก็บน็อตไว้ให้ดีๆครับ ต่อไปก็ถอดที่อันนี้ครับ น็อตยึดตัวโยงเฟืองสายนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดน็อต นี่ครับตรงนี้ครับจุดนี้ครับจุดนี้จะเป็นฝาครอบหลังมอเตอร์นะครับก็จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวครับตรงนี้1ตัว ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4ครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยถอดซ่อมพัดลมนะครับก็สามารถที่จะดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะเอาไป ซ่อมได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านพาซ่อมกันด้วยนะครับ เอาน็อตออกครับเพื่อนๆ ถอดน็อตที่ยึดตัว capacitor ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดน็อต2ตัวนะครับตัวยึดเฟืองสายนะครับ ค่อยๆดึงครับเพื่อนๆค่อยๆดึง ถึงไม่ออกครับเพื่อนๆสาเหตุเพราะว่าตรงนี้จะมี เนี่ยตรงแกนตรงนี้จะมีสนิมขึ้นนะครับ เราจะต้องใช้น้ำยานะครับ น้ำยาโซเน็กนะครับฉีดไล่สนิมออกก่อนนะครับแล้วก็ต่อด้วยการใช้กระดาษทรายขัดสนิมออกนะครับ ขัดเบาๆครับเพื่อนๆไม่ต้องขัดแรงนะครับ เสร็จแล้วให้ใช้ผ้าเช็ดสนิมออกให้หมดครับ เสร็จแล้วลองดึงออกดูครับ หมุนออกเบาๆเนี่ยครับเพื่อนๆสาเหตุที่ทำให้ ตัวแกนมีระยะฟรีที่เยอะนะครับมีระยะฟรีที่มากนะครับเพราะว่าตัวกิฟนะครับ ที่เป็นกิฟเหล็กนะครับตัวล็อก ตรงนี้นะครับมันเคลื่อนที่ได้ครับเพื่อนๆเคลื่อนไปทางซ้ายและขวาได้ทางข้างหลังก็ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับมันเคลื่อนที่ได้ทำให้ไม่สามารถล็อก ตัวแกนนะครับให้อยู่ในระยะฟรีที่ปกติได้นะครับเพื่อนๆก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมก็เลยจะ ใช้นี่ครับ พัดลม ยี่ห้อเดียวกันนะครับถอดตัวนี้ไปใส่แทนนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่พัดลมอายุการใช้งาน10 กว่าปีนะครับเพื่อนๆพัดลมฮาตาริครับ นี่ครับ ผมจะใช้แกนตัวนี้ใส่เข้าไปเป็นอะไหล่แทนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับเพื่อนๆ เกิดปัญหาแล้วครับเพื่อนๆเนื่องจากลูกตุ้มนะครับที่เป็นอะไหล่ตัวใหม่นะครับ มีขนาดจะใหญ่กว่าลูกตุ้มตัวเดิมนะครับใหญ่กว่าที่ขนาดเส้นรอบวง2 มิลนะครับจึงไม่สามารถใส่เข้าไปทดแทนได้ผมจะแก้ปัญหานะครับโดย เอาลูกตุ้ม ที่เป็น อะไหล่ตัวนี้นะครับ มาสลับ ใส่กับแกนตัวนี้นะครับเพื่อให้สามารถ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆมาดูวิธีการกันเลยครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะถอดลูกตุ้มนะครับเพื่อนๆก็มาวางเทียบเพื่อเทียบขนาดกันดูนะครับ มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับตัวใหม่จะมีขนาดสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับที่ด้านหลังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าไม่เป็นไรสั้นกว่าขอเพียงแต่อย่ายาวกว่าก็แล้วกันนะครับทีนี้เราก็มาวัด ระยะความห่างจากแกนด้านหน้านะครับมาหาลูกตุ้มนะครับ มีระยะห่างที่เท่าไหร่นะครับตัวเดิมก็คือ เดี๋ยวยกมาให้เพื่อนๆดูครับ มีระยะห่างที่10 เซนกับ2 มิล เพื่อนๆก็จดเอาไว้ครับ ถอดแหวนที่แกนทั้งสองข้างออกให้หมดแล้วครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถอดกิ๊บนี่นะครับ ถอดกิ๊บนี่ออก โดยการใช้ไขควงนะครับ งัดนะครับ งัดเบาๆนะครับเดี๋ยวจะหลุดหายนะครับ สำหรับวิธีการถอดลูกตุ้มนะครับผมจะใช้ เหล็กนะครับเหล็กรูแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วใช้ลูกตุ้มนะครับ ด้านที่เป็นด้านยาวนะครับสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ตอกให้ลูกตุ้มออกในไปทางที่ เป็นด้านสั้นนะครับเพื่อนๆจะมี2ด้านนะครับตัวนี้เป็นด้านหน้าก็คือมันจะยาวมากนะครับให้เอาลูกตุ้มออกที่ด้านนี้นะครับมันจะสั้นกว่าเรามาเริ่มลงมือตอกลูกตุ้มออกไปเลยครับเพื่อนๆใช้ผ้ารองที่พื้นเพื่อลดเสียงดังนะครับเพื่อนๆใช้แหวนรองนะครับ สักหน่อยก็ดีนะครับเพื่อนๆ ใช้แกนสอดลงไปในรูครับ เสร็จแล้วก็ลงมือตอกเลยครับเพื่อนๆใช้ค้อนตอกนะครับ เบาๆครับเพื่อน ใช้หัวน็อตตอกลงไปทีครับ หลุดแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะครับ หลุดออกทั้งสองอันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใช้ลูกตุ้มตัวเดิมนะครับต่อเข้ากับแกนที่เป็นตัวใหม่นะครับ ให้ได้ขนาด 10 เซนติเมตรนะครับกับ 2 มิลนะครับก็ใช้วิธีเดิมครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ เพื่อนๆก็วัดดูนะครับ ได้ขนาด 10 เซนกับ 2 มิลนะครับเพื่อน นี่ครับยังไม่ได้ครับขาดนิดเดียวครับ ก็อีกประมาณ 3 มิลครับเพื่อนๆ รับได้แล้วครับเพื่อน10 เซนกับ2 มิลครับ ต่อไปก็เพื่อนๆใส่กิ๊บนะครับกิ๊บที่แกนทั้งสองข้างนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยครับเพื่อนๆ ใช้ครีมต่อเบาๆครับ ต่อไปก็ใส่แหวนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใส่แหวนอีกด้านหนึ่งนะครับค่อยๆหมุนเข้าไปครับ ต่อไปก็เป็นวิธีใส่แกนพร้อม ลูกตุ้มนะครับ เข้าไปตรงเบ้านี่นะครับจะให้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ต้องใส่ครับตัวเนี่ยครอบฝาครอบด้านหลังก่อนนะครับ ใส่แล้วก็เพื่อนๆก็ แหย่เข้าไปให้ตรงรูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับตัวก้านเดี่ยวนะครับแล้วก็ดันเข้าไปครับเพื่อนๆ เข้าล็อกแล้วครับ เสร็จแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปครับเพื่อนๆ น็อต4ตัวครับ เสร็จแล้วก็ขันให้แน่นครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ น็อตยึดสายไฟครับ อันนี้คือสำคัญมากครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่ ล็อกไว้นะครับสายไฟจะขยับไปมาซึ่ง มอเตอร์ผ่านการใช้งานมาเป็น หลายปีนะครับสายไฟอาจจะกรอบนะครับอาจจะ ขาดได้นะครับ ให้เพื่อนๆล็อกไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับติดตั้งชุดเฟืองสายนะครับ ก็จะมีน็อตยึด2ตัวครับเพื่อน นี่ครับ capacitor ขาดครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยบักกีทีหลัง ขั้นตอนต่อไปใส่น็อตตัวโยงเฟืองสายครับ ต่อไปก็คือใส่สลักครับ ลงมาครับเนี่ย ใช้ไม้ตอกเบาๆก็ลงเลยครับ ใส่ กระโหลกหน้ามอเตอร์ครับ เรียกตามลักษณะรูปร่างนะครับก็เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับอะไรชิ้นนี้ ก็จะมีน็อตยึดทั้งหมด3ตัวนะครับ หยอดน้ำมันจักรเสียหน่อยครับเพื่อนๆก่อนที่จะใส่ใบพัดนะครับ ทดลองใส่ใบพัดดูครับ บัดตีตัว capacitor ก่อนครับเพื่อนๆเมื่อกี้ทำสายไฟหลุดครับ ย้ำเสียหน่อยครับเพื่อนๆ โอเคแล้วครับติดแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กนะครับเปิดทดสอบดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆผ่านครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับคืนให้เหมือนดังเดิมครับ มาดูอาการ แกนมีระยะฟรีที่เยอะนะครับตอนนี้ก็ พอดีแล้วครับเพื่อนๆ เปิดดูอีกทีครับ นี่ครับโอเคแล้วครับเพื่อนๆใช้ได้แล้วครับ สรุปก็คือ ตัวล็อกแกนนะครับ เนื่องจากพัดลมผ่านการใช้งานมานานนะครับตัวล็อกแกนเพื่อไม่ให้มีระยะฟรีนะครับเพื่อล็อกให้อยู่ใน ระยะฟรีที่ พอดีนะครับเกิดการละลายนะครับทำให้แกนมีระยะฟรีที่ เยอะนะครับก็ทำให้พัดลมเกิดการเสียดสี เกิดเสียงที่น่ารำคาญนะครับก็แก้ไขจนเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเพื่อนๆจะสั่งอะไรนะครับมาเปลี่ยนก็ควรจะดูขนาดให้ดีเสียก่อนนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมถึงแม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ผลิตคนละปีนะครับอะไรต่างๆภายในนะครับก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆที่กระผมนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ